ปล่อยปลากันนะครับ นี่มีน้องโตโน่มานะครับ เด็กระเบิดนะฮะ และ มีคุณแม่เครือนะครับ คุณแม่สลิด คุณน้องเบียร์ คุณพี่จ๊ะ น้องขมิ้น และลุงยาวนะครับ วันนี้เป็นวันพระ ขึ้นแปดค่ำเดือนเท่าไหร่วะ เดือนสิบเอ็ดมั้ง อ้าวโน่กำลังให้อาหารปลาทางนี้นะ แต่ทางนี้กำลังปล่อยปลา เป็นปลา ปลาดุกนะครับ ปล่อยปลาดุก อ้าว ปล่อยใส่ท่าน้ำ ท่าน้ำตอนนี้ก็น้ำเยอะ ขึ้นมาถึงท่าน้ำเลย เดี๋ยวมันก็จะไหลๆกันไปเอง นี่ก็มีอาหารปลาอยู่เต็มไปหมด เอ้า มายังไงเนี่ย ปลาดุกมายังไงเนี่ย โน่ มันเจ็บนะน่ะ หนูเอาไปให้อาหารที่อื่นดิ ให้ลงน้ำดิหนูอะ ไปให้อย่างนั้นมันก็กระโดดขึ้นมาดิ โน่ โน่ไปให้ที่อื่น อย่าให้ที่มันแคบๆ ให้อาหารให้ที่มันกว้างๆ อ้าว อ้าว แป๊บเดียวปล่อยหมดแล้ว <laughs> อ้าว โอเค ก็ อ่า นี่เป็นชายหาด นี่เป็น ชายหาดของปลานะ ปลาจะมาเล่นชายหาดก่อน ปลาค่อยจะลงน้ำ <laughs> โอ้โห ตอนนี้ก็น้ำขึ้นจะถึงท่าน้ำแล้วนะ ตอนนี้ลุงยาวก็กำลังเอาผักโยนให้ อาหารจะได้ครบห้าหมู่นะ มีอาหารเม็ดและอาหารผัก <laughs> มีข้าวด้วยนะ นี่มีข้าวด้วย มีข้าว มีเนื้อ มีผัก ครบห้าหมู่เลยเดี๋ยว ดู ดูแบบภาพกว้าง จะได้เห็น เพราะว่าแต่ละคนอยู่คนละที่มาก ถ่ายภาพกว้างๆ โอเค เสร็จแล้ว สองนาที เจอกันใหม่พระหน้านะครับ โอ้ย เดี๋ยวดู ดู ดูตรงนี้ก่อน เนี่ย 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 โอ้ ปลาเยอะแยะ ปลาเยอะแยะ โอเค